เต็มเต็มแพ็คเลยครับ แปดห่อพร้อม พบกันกับ ซองที่หนึ่งครับ ซองสวยมากมาลุ้นครับกับ ใบที่หนึ่งธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ใบนี้มาเยอะมากครับ ไปต่อกันกับซองที่สองครับ มาครับ ธรรมดาครับ ธรรมดานะครับ ว้าว ซองที่สามครับ ใบที่หนึ่ง ธรรมดาครับ สองธรรมดาครับ โอ้ได้ลายใหม่นะครับได้ลายใหม่ ซองที่สี่ครับ ธรรมดานะครับ ธรรมดาครับ ซองที่ห้าครับเป็นรวมนะครับ ธรรมดาครับ เฮ้ยเฮ้ย แป๊บหนึ่งใบล่าง เอาแล้ววิบวับมาแล้วนะครับ ไว้ก่อน ซองที่หกครับ ดูซิว่าจะมีเบิ้ลหรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลเหมือนกับ อาร์ ยู ยู หรือเปล่านะครับธรรมดาครับ ถ้าเบิ้ลก็คือ SSR มาแน่นอนนะครับ โอ้อันนี้ใบใหม่นะครับใบใหม่ ซองที่ที่เจ็ดนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ อืม และซองที่แปดใบรวมนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาอยู่นะครับ โอ้ได้ใบใหม่ด้วย สงสัยใบ N ผมจะต้องได้ได้ครบชุดแน่เลยนะครับมา ใบนี้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะยังไงนะอย่างนี้ใช่ไหมอ้าวผิดทาง เป็นใบ อาร์ อาร์ เอส นะครับ พร้อมหนึ่ง สองและสาม ว้าว Super One นะครับ เป็นลายเม็ดฝนนะครับ อาร์ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับโอ้มาคู่กันเลย อันนี้ก็ Super One นะครับ Super One ทั้งคู่เลย นะครับ โอเค สวยงามครับลุ้นกันต่อไปครับ SSR จะมาไหมนะครับ